สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ในวันนี้นะคะ KhunTao ก็มีเมนูน่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยมานำเสนอนะคะ รอติดตามกันได้เลยจ้ะ เช้านี้ก็เริ่มต้นด้วยอาหารของลูกๆสำหรับห่อไปโรงเรียนนะคะ วันนี้KhunTaoทำเบอร์เกอร์ไข่ดาวค่ะ ทำง่ายมากก็มีแค่ขนมปังเบอร์เกอร์เนาะ แล้วก็มีแผ่นชีสไข่ดาว แล้วเราก็ราดหน้าด้วยซอสลงไปนิดนึงนะคะ จะเติมมายองเนสลงไปก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้เบอร์เกอร์ไข่แสนอร่อยให้กับลูกๆไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ตาต้า no เดี๋ยวมันกวน <laughs> คือ KhunTao เคยบอกว่าไอ้รถขยะเป็นรถโรงเรียนของตาต้านะคะ ตาต้าก็กวนแบบ นั่นไงรถโรงเรียนของเรา เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปขึ้น มันกวนกวน รับมุกแม่ตลอดนะคะ แล้วก็ต่อยาวไปเลย No, that's too small. It should be a big truck. เมื่อวานนี้นะคะ พ่อละมุดเขาก็สั่งของจากคาฟู แล้วอ่าเขาก็ถามว่า KhunTao อยากได้เคลไหม KhunTao ก็บอกเอออยากได้ คือเขาถามว่าจะเอากี่แพ็ค KhunTao ก็บอกว่าเอาสองแพ็ค เพราะมันแพ็คละสองเดลฮัมไง คือเวลาที่ซื้อวีว่าใช่ป่ะคะ เราว่ามันถูกแล้วนะสองเดลฮัมเนี่ยก็จะได้ประมาณแบบ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ ห้า ห้าหกก้านนะ แต่พอคาฟูมาส่ง ดูสิ นี่คือหนึ่งแพ็คนะจ๊ะ หนึ่งแพ็ค แล้ว KhunTao ยังมีอีกแพ็ค เพราะว่าสั่งไปสองแพ็ค เราไม่คิดว่าแพ็คมันจะใหญ่ขนาดนี้นะ เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย เออ ประมาณสองเดลฮัมเนี่ยแหละค่ะ รู้สึกว่าหนึ่งเดลฮัมกว่าๆได้ซ้ำไม่ได้สองเป๊ะนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณแบบสิบกว่าบาทเกือบยี่สิบบาทว่างั้นเถอะ แล้วดูปริมาณ คือ KhunTao ก็เลยต้องมาคิดว่าแบบ เอ๊ะ ฉันจะกินเมนูอะไรดี ช่วงนี้ก็คงจะกินเคลบ่อยหน่อยนะคะ <laughs> อย่างวันเนี้ยก็ยังคิดไม่ออกว่าแบบ เช้านี้เช้านี้ก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี จะทำเป็นผัดเหมือนแบบผัดคะน้าผัดเคลอะไรอย่างงี้ง่ายๆดีไหม แต่เราก็รู้สึกว่าแบบเอออยากจะกินอะไรแบบแนวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะ เราก็เลยจะมาทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะคะ ง่ายจริงๆบอกเลยวันนี้ ก็คือจะใช้เคลลงไปด้วย แล้วก็ใช้ไก่บดนะคะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวง่ายๆแบบนั้นเลย ช่วงนี้ก็กินง่ายจริงๆ ก็เดี๋ยวจะกินเคลสักกี่ก้านดีอะ เดี๋ยวถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวแบบมันจะรสชาติเขียวเนาะ เราก็เอาเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ค่อยๆทยอยกิน วันนี้ก็อาจจะทำเมนูราดหน้าหรือแบบผัดซีอิ๊วง่ายๆให้ลูกนะคะ เป็นการแบบให้ลูกช่วยกินอะไรแบบนั้น อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำก่อน มันจะแช่น้ำเกลือไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะ ก่อนที่จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ ต้องบอกว่าง่ายจริงๆ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนะคะ ก็เอาแหละ ในขณะที่รอแช่เอ่ออะไรนะ แช่ผักไว้ในน้ำเกลือเนาะ ต่อก็จะมา เอ่อ เปิดกีถุงใหม่นะคะ กีหรือว่าน้ำมันเนยของแม่ย่านะ คือไอกระปุกที่แล้วคือหมดแล้วนะคะ คือต้องใช้อย่างประหยัด <laughs> ช่วงนี้พ่อละมุดเริ่มกินบ่อยขึ้น เพราะพ่อพ่อละมุดบอกว่ากินกีมันดีกว่ากินน้ำมัน น้ำมันพืชอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลยโอเค ตอนนี้ได้ถอยถุงใหม่แล้วนะคะ คือโดยปกติก็เป็นคนไม่กินกีมากเท่าไหร่ แต่พอพ่อละมุดบอกว่าใช้กีดีกว่าใช้น้ำมันในช่วงนี้เนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าหวงแหนกีนะ ถึงขั้นต้องเช็คว่านี่เหลืออีกกี่ถุง สรุปเหลืออีกสามถุง คือรวมถุงนี้ด้วยก็เหลือสามถุงนะคะ ก็พอดีแหละใช้ได้ทั้งปีนะคะ อินชาอัลลอฮ์ อย่างที่เคยบอกเนาะกีมันกีแบบนี้นะ แพงแพงกว่า แพงกว่าที่เป็นแบบกระปุกที่เขาขายเป็นยี่ห้อยี่ห้อกันนะคะ แล้วก็ดีกว่าด้วยแหละนะ มาสดๆเลย มือนี่มันเลยนะ คือยอมรับว่าแต่ก่อนนะ KhunTao ก็เข้าใจว่ากีอ่ะไม่น่าจะดีเท่ากับน้ำมัน น้ำมันพืชนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่แบบมันติดอยู่ตรงจานอ่ะล้างออกยากมาก ออกยากกว่า เอ่อ ออกยากกว่าเนยอีกอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้ามันแบบไปติดในลำไส้กระเพาะของเราเนี่ยมันน่าจะแบบติดอยู่อย่างนั้นหรือเปล่า มันน่าจะล้างออกยากหรือเปล่า แค่ล้าง ล้างออกจากจานเนี่ยยังยากเลย แต่สรุปพ่อน้องมุดเขาบอกว่ามัน มันดีกว่า โอเค เราก็เลยเชื่อสามีนะคะ ก็เนี่ยแหละ ได้ละหนึ่งกระปุกสำหรับ เอ่อ การใช้ในครั้งต่อไป <laughs> จากนี้ไปก็คงจะใช้กีมากขึ้นในการประกอบอาหารนะ แต่มันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกอย่างหรอก เพราะว่ากีมันก็จะมีกลิ่นของนม มันจะนมนมเนยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามาใช้ทำอาหารไทยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกประเภทนะคะ ก็เอาละเสร็จเรียบร้อย เอาละค่ะ KhunTao ก็จะเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวในแบบของ KhunTao นะ เราก็จะมั่วกันไป จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป คือจะเอาเคลมาผัดสักหน่อย เผื่อว่ามันจะลดความแบบ เอ่อ ความเขียวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ้าน บ้าน KhunTao เขาเรียกว่าเหม็นฉิว เหม็นขิว เหม็นเขียว ของผัก ของผักนะคะ ก็จะเอามาผัดสักหน่อยกับกระเทียม ง่ายๆ จากนั้นก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะหดลงประมาณไหน ถ้าหดลงไปเยอะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพราะก่อนหน้านี้บอกว่าจะใช้กี่ก้านนะ ห้าก้านใช่ไหม แต่พอล้างแล้วมันดูแบบปริมาณเยอะเกิน เราจะทำแค่กินคนเดียวไงคะ ก็เลยถ้าใส่ผักเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะแบบ จะ จะกลิ่นเขียวๆเกิน กลิ่นเขียวของผัก อ่ะใส่ได้อีกไม่เป็นไร บางทีเราก็กินแบบไม่เน้นความอร่อยอะตราบใดที่มันแบบรสชาติยังโอเคอะก็ก็กินได้ คือ KhunTao เป็นคนกินง่ายจริงๆนะ คือกินอร่อย อะไรที่อร่อยเราก็บอกว่าอร่อยจริงๆ แต่อะไรที่แบบพอกินได้อะรสชาติไม่ได้แย่ก็กินได้เหมือนกัน คือแต่ว่าถ้าอาหารมื้อนั้น อาหารเมนูนั้นๆ KhunTao กินไม่ได้แสดงว่ามันสุดๆแล้วล่ะ เพราะจริงๆเป็นคนกินง่ายมาก ต่อให้มันแบบไม่ได้อร่อยมากมายก็ก็กินได้อะแล้วกินได้หมดด้วย อ่ะ อ่ะผักก็หดลงไปเยอะอยู่นะ เอาละ จริงๆทำเป็นราดหน้าไปเลยก็ได้นะเนี่ย เอ๊ะยังไงดี แต่ก็ขี้เกียจไงราดหน้ามันก็หลายขั้นตอนเนาะ เอาล่ะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ เราจะทำกินคนเดียว อาจจะกินได้สองมื้อนะ เพราะผักก็เยอะอยู่ น้ำเริ่มเดือดใส่รากผักชีลงไปหน่อยนะคะ อันนี้เป็นรากผักชีแช่แข็งล้างน้ำมันก็จะเหี่ยวหดแบบนี้นะคะ เอาละน้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็ไม่รอกันเลยนะคะ เราก็จะใส่ไก่บดลงไป อันนี้ KhunTao เอาไปละลายในไมโครเวฟมา แต่น่าจะใช้ไฟแรงเกินนะคะ ก็กลายเป็นว่าสุกไปเลย ก็อย่างที่บอกนะ เมนูวันนี้ก็คือเราไม่ได้เน้นอร่อยเน้นอะไรมาก คือเออให้มันมีกินอะ อย่างที่แม่ KhunTao ชอบพูดเนาะ ดีกว่าไม้ดีดปาก กินไปเถอะรสชาติมันก็ดีกว่าไม้ไม้มาดีดใส่ปากอย่างเงี้ย ไม้มาตีปากนะ จงเป็นคนกินง่ายบ้าง ชีวิตจะได้ง่ายนะคะ เอาล่ะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเนาะตะกี้ แล้ววันนี้จะใช้เอ่อเกลือทะเลที่น้องพิมพ์นะคะ จากโอมานเอามาให้ คือยังมีอยู่เลยอะ่ะ เพราะแบบเวลาใช้อ่ะ KhunTao ก็กะปริมาณไม่เป็น พอใส่แล้วก็เอากลายเป็นว่าเค็มเกินนะคะ แต่วันนี้ก็จะใช้นะคะ เกลือทะเลดีงาม ดีกว่าเกลือปกติ น้องพิมพ์เขาบอก แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยแหละ เกลือทะเลสามารถเอามาล้างผักได้ด้วยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ มันอร่อยไอ้ไก่เนี่ยแหละ ไก่สับ ไก่บดอะไรเงี้ย น้ำซุปนะ เอาเอาไก่อะมา มาต้มอะเออ มันก็จะออกมาอร่อย แค่อกไก่อย่างเงี้ย ก็อร่อยแล้วนะคะ เอาล่ะอ่ะจากนั้นเราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไป คือเราไม่ต้มแยก เราก็กินกันจังซี่เลยนะคะ ง่ายๆ ไม่เสียเวลานะคะ ถ้ามีถั่วงอกด้วยนี่จะดีมากเลยนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวผักเคลของฉัน ไก่นี่ก็เป็นตอนๆเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นไก่บดที่แท้ทรูนะคะ ความขี้เกียจนะ คือเอาจริงๆ ถ้า KhunTao แบบ ไม่มีลูกไม่มีสามีนะ ก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยกินง่าย ๆ สามารถเอาเอ่อของที่มีอยู่มาประยุกต์นู่นนี่นั่นได้ สามารถเอาของเหลือมาประยุกต์ได้อะไรเงี้ย เพื่อนๆเพื่อนๆมันกำลังจะดีแล้ว KhunTao จะเอ่อใส่อะไรบางอย่างลงไปนะคะ เนื่องจากว่าเช้านี้ไข่มันแตกนะ ตอนที่เอ่อทำไอ้แซนด์วิชไข่ให้ลูกเนาะ แล้วมันมีลูกหนึ่งที่แตก KhunTao ก็จะเอาล่ะ ไม่อยากเสียทิ้งเราก็ใส่ลงไปเพิ่มโปรตีนให้กับก๋วยเตี๋ยวของเรา เออเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็ทำเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้เอามาให้เราดูเนาะต้องมีต้องมีใครสักคนที่เหมือนเราอะ ใส่ทุกอย่างลงไปได้อาหารลงอาหารเหลืออย่างสมมติเวลากินไก่เนาะสมัยก่อนกินไก่ทอดอะไรเงี้ยแล้วมันยังเหลือเหลือกระดูกเหลือเนื้อติดกระดูกเราก็มาต้มเป็นน้ำซุปได้อะไรเงี้ยเป็นคนไม่ซีเรียสจริงๆแต่พอแบบแต่งงานอยู่กับพ่อละมุดผู้ซึ่งเอ่อ มีความค่อนข้างเยอะนะคะในการกินอาหารเราก็ต้องแบบเออต้องระวังเราทำแบบนั้นกับเขาไม่ได้เราทำกับตัวเองได้อะไรแบบนั้นนะคะ อ่าละก๋วยเตี๋ยวของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำใส <laughs> ง่ายๆนะคะได้คุณค่าทางโภชนาการมากมายมีทั้งผักมีไก่นะคะแล้วก็มีไข่โอ้โหดีงามมากครบสารอาหารครบแน่นอนนะคะ เอาล่ะจ้ะเสร็จละเรียบร้อย เดี๋ยวKhunTaoจะตักใส่ชามสวยๆให้ดูนะคะ My breakfast อาหารง่ายๆของดิฉันนะคะอันนี้ก็เป็นกาแฟที่เหลือจากเมื่อคืนเป็นกาแฟเย็นทำไว้เราก็แช่ไว้ในตู้เย็นมากินเช้านี้นะคะ ประหยัดเนาะ อ่ะนี่เราก็จะโรยหน้าด้วย กระเทียมเจียวเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวผักเคลใส่ไข่ใส่ไก่ของKhunTaoนะคะง่ายๆแล้วก็อร่อยไม่เค็มนะชิมน้ำซุปแล้วอร่อยเลยอ่าจะปรุงก็ได้เนาะอันนี้ขอขอกินแบบอย่างนี้ไปก่อนถ้ารู้สึกอยากจะปรุงค่อยปรุงทีหลังนะคะก็นี่แหละค่ะอาหารเช้าง่ายๆของKhunTaoนะคะลองไปทำกันดูอร่อยจริงๆไม่ได้โม้นะอร่อยง่ายๆเรียบง่ายนะคะดีกว่ากินบะหมี่กึ่งเนาะเอาล่ะเดี๋ยวทานแล้วนะ ก็เป็นช่วงเวลาสายๆนะคะเพิ่งตัดต่อคลิปเสร็จก็เลยตัดสินใจออกมาออกกำลังกายที่แรกตั้งใจว่าจะมาตอนเย็นแต่ว่าเออไหนๆก็ไหนๆเรามาตอนเช้าเลยดีกว่าตอนเย็นจะได้มีเวลาทำงานอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปออกกำลังกายแล้วจ้ะ
สำหรับวันนี้นะคะ KhunTaoก็ใช้เวลาอยู่ในยิมเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ค่ะ วันนี้ออกกำลังกายเองไม่ได้เข้าคลาสนะคะ มันจะมีบางวันที่เราอยากจะบริหารบางส่วนเท่านั้นเนาะก็สลับกันไปค่ะ หลังจากนั้นก็ไปเนสโต้ค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อไก่บดมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัดสินใจแล้วว่าจะทำราดหน้าค่ะเสร็จจากการซื้อของแล้วนะคะ KhunTaoก็เดินไปรอมารยำค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเที่ยงกว่าพอดีนะคะ ก็ยืนรอนางจนกระทั่งนางมาถึงจากนั้นก็ขึ้นห้องค่ะ
ลูกๆก็กลับมานานแล้วนะคะ แต่พอลูกๆกลับมา KhunTaoขอลูกนอนกลางวันเป็นแม่ที่แย่มากบอกลูกแบบทนหิวไว้ก่อน แล้วลูกๆก็กินซีเรียลกันใช่ไหม นี่ตื่นมารีบตื่นมาด้วยความรู้สึกผิดนะคะ จะมาทำอาหารให้ลูกทาน ซึ่งค่อนข้างสายแล้ว เมนูที่จะทำในวันนี้ก็เตรียมการไว้ตั้งแต่เช้านะคะ ก็คือจะทำราดหน้าผักเคลค่ะนะ เคลที่ซื้อมามันจะต้องหมดนะจ๊ะ มันจะไม่เหลือนะจ๊ะ แล้วมันก็อร่อยด้วยนะเช้านี้ที่KhunTaoทำก๋วยเตี๋ยวให้ดูใช่ไหมคะ มันอร่อยมาก กลับมาจากเอ่อออกกำลังกายKhunTaoก็กินอีกนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อเต้าหู้มาด้วยจากเนสโต้ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปอีกเพิ่มโปรตีนนะคะ ก็เออกินง่ายๆก็แซ่บดี ส่วนมื้อนี้ก็จะทำเป็นราดหน้าเส้นหมี่ให้กับลูกๆนะคะ ลูกๆชอบมาก แต่ที่เคยทำให้เขาก็คือจะเป็นเส้นใหญ่ใช่ปะแต่นะไม่มีไง เราก็ใช้เส้นหมี่นี่แหละ ลูกก็ชอบเหมือนกันนะคะ ราดหน้าที่จะทำในวันนี้นะ ก็จะเป็นราดหน้าไก่บดนะคะ คือจริงๆก็ว่าจะซื้อกุ้งแหละ แต่ก็คิดว่าแบบเออเออประหยัดใช้ไก่ดีกว่า มันถูกกว่า เดี๋ยวกุ้งไว้คราวหน้าแล้วกันนะคะอ่ะใส่ลงไปเลย จริงๆตอนอยู่ไทยอ่ะไปร้านอาหารตามสั่ง KhunTao อ่ะชอบใส่ เอ้ยชอบสั่งราดหน้าไก่สับคือเรารู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะ นี่เราก็เลยจะทำให้ลูกกินไก่สับ ทำไปนี่ก็กลัวแก๊สหมดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวปรุงเลยนะคะ ไก่ก็ค่อนข้างจะน้อยเนาะ อันนี้ที่ใส่ลงไปก็คือน้ำมันหอย น้ำมันหอย แล้วก็เต้าเจี้ยวลงไปด้วย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ของโปรดของเรา หมดเลยหมดขวด ไม่แน่ใจมีขวดใหม่หรือเปล่านะ น่าจะมี น่าจะมีเมื่อกี้บอกว่าจะใส่เคล แต่ว่าใส่แครอทลงไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องปรุงเพิ่มแหละ เอาละจ้ะแล้วก็ใส่เคลแล้ว เราจะกินเคลหมดก่อนที่มันจะเน่าเสียแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวมันก็หดเหี่ยวลงอ่ะใส่เท่านี้ก่อนนี่ก็แลจะดูเยอะไปนะคะ เดี๋ยวให้มันสลดก่อน ให้เด็กกินผักเยอะๆ เวลาผักมันสุกอ่ะ มันมันกินง่าย เหมือนมินนะก็จะชอบกินผักบุ้ง คราวที่แล้วทำข้าวผัดก็ใช้เคล เอ่อ ลูกสาวก็บอกว่าเออชอบอ่ะ ชอบผักเคล แต่ต้องสุกนะ อย่างที่บอกอะแต่เคลมันจะกลิ่นไม่ค่อยแบบเขียวเหมือนคะน้า กินง่ายกว่าในความรู้สึกนะคะ เอาล่ะ ดีใจพบว่าเรามีซีอิ๊วขาวอีกขวด ขวดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าต้องสต็อกไว้ ปกติจะจะซื้อซีอิ๊วขาวไว้ค่อนข้างเยอะ เพราะเราจะใช้ในเกือบทุกๆเมนูเลยอะคือขาดน้ำมันหอยนี่ยังได้นะ แต่ขาดซีอิ๊วขาวไม่ได้ ส่วนตัว KhunTao นะ อ่ะเห็นไหมคะน้าหดแล้วอะใส่เข้าไปอีกพวกใบๆ กินกันเข้าไปจ้ะ ถ้ากินไม่หมดแม่กินเอง กินผักนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาล สารให้ความหวานอะไรก็ว่าไปมากน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยราดหน้ามันควรจะแบบออกหวานๆหน่อยเนาะ แล้วถ้าแบบอยากได้รสชาติแบบไหน เผ็ดเปรี้ยวเค็มอะไรก็ว่าไปก็ค่อยปรุงเองทีหลัง แต่รสชาติแบบ เอ่อ เบื้องต้นของมันเนี่ย มันก็จะออกแบบหวานหน่อยๆ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเลย ต้องได้ปรุงแน่ๆเลยอะ ดูมันจะจืดนะเนี่ย จากปริมาณซอสต่างๆที่เราใส่ไปกับปริมาณน้ำที่เราใส่ลงไปนะคะ ราดหน้าผักเคล อันฮัมดุลิลละดีใจมากที่มีผักเคล ไม่ต้องหาซื้อคะน้าเนาะ แล้วมันก็ราคาถูกด้วยนะคะ ซื้อได้ทั่วไปที่นี่นะปัจจุบันหาง่ายตะกี้ชิมรสขณะที่น้ำยังไม่เดือด คือมันอร่อยจางๆ มันจางเกินไปจนรสชาตินี่ไม่ชัดเลย เราก็จะเริ่มเสริมนู่นนี่นั่นเข้าไปนะคะขาว เดี๋ยวเติมเกลือเข้าไปอีกหน่อยดีกว่า ใช้เกลือทะเลนิดหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำตาลอะไรก็ว่าไปสารให้ความหวาน นี่แหละจ้ะ น้ำมันหอย ลืมลืมเติม ต้องการความเจ้มจนนะคะ อ่ะเรารู้สึกว่าเนื้อมันน้อยไปเรามีไก่บดเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะตอนเช้าตั้งแต่ตอนเช้าเราก็จะใส่ลงไปอีก แก้ปัญหาเฉพาะหน้าจ้ะ เอาเพิ่งนึกได้ว่าเรามี เห็ดกระป๋อง เยอะเนาะเราก็จะใส่เห็ดกระป๋องลงไปด้วยนะคะ อ่ะเอาไปสารอาหารเยอะๆไปเลย ตะกี้ชิมแล้วอร่อยเรียบร้อยปรุงไปปรุงมาจนอร่อยนะคะ อ่ะจากนั้นเราก็จะใส่แป้งแป้งมันคือแป้งมันผสมน้ำนะคือ KhunTao ชอบใช้แป้งมันมากกว่าแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดเรารู้สึกว่ามันจะข้นอะเวลาเราเอามา หมายถึงว่าสีมันจะข้นแต่ว่าถ้าเป็นแป้งมัน มันจะสีใสเวลาทำให้มันข้นนะคะ เอาล่ะ แป้งมันมาเพิ่มอีกแล้วจ้า ต้องคนไปด้วยนะ มันจะเหนียวแค่กระจุกเดียวเดี๋ยวนะคะ แทบจะไม่เหนียวเลยอะ เดี๋ยวขอย้ายเตาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะ ผัดเส้นนะคะ เอาละจ้ะตอนนี้เราก็จะมาผัดเส้นกันนะคะ กระทะน้อยเลย ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะ เอาละค่ะจากนั้นก็จะเอาเส้นหมี่ที่คลุกกับซีอิ๊วดำแล้วนะคะคลุกแบบ เละเทะมากเลยบางบางจุดก็ยังขาวอยู่นะก็จะใส่ลงไปเลยอ่ะ ผัดให้สุก จริงๆเรามีเส้นหมี่มากกว่านี้นะแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยจำได้นะมีครั้งหนึ่งตอนอยู่อาบูดาบีตอนแต่งงานใหม่ๆเลยอยากกินราดหน้า แล้วเราก็ทำอยู่เนาะสักหน่อยแก๊สหมดดีที่ว่าตอนนั้นน่ะมีอะไรนะไมโครเวฟเราก็ไปทำต่อในไมโครเวฟนะจ๊ะมีความสามารถอย่างไอแบบอะไรนะต้องทำให้น้ำข้นใช่ไหมเราก็เอ่อเอาน้ำเปล่าเนี่ยแหละผสมกับไอแป้งจากนั้นก็เอาไปคนคน คนคนกับไอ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 น้ำราดหน้าของเราจากนั้นก็เข้าไมโครเวฟเอาออกมา น้ำก็ข้นได้เหมือนกันจ้า ทำได้นะคะถ้าเราคิดจะอ่ายังไงอะความอยากจะทำให้เราประสบความสำเร็จเสมอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะใส่จานให้เด็กๆไปทานนะคะ
ขอสารภาพตามตรงเลยนะคะว่าทุกๆเมนูที่ทำในวันนี้เนี่ยตอนทำเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่าผลมันจะออกมาดีออกมาดูดีออกมาอร่อยแต่กลายเป็นว่ามันอร่อยทุกเมนูจริงๆขนาดก๋วยเตี๋ยวยามเช้าของ KhunTao นะคะใส่ทุกอย่างลงไปมั่วมากแต่ออกมาอร่อยดีงามมากเช่นเดียวกันกับราดหน้าในวันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะหน้าตาน่าทานน้ำราดหน้าก็ใส่น่ากินรสชาติก็ยังอร่อยอีกค่ะถูกใจเด็กๆทุกคนเลยค่ะ KhunTao ชักจะเชื่อแล้วว่าถ้าเราทำออกมาจากใจเนี่ยยังไงมันก็ออกมาอร่อยค่ะ